ราคาทองคำพุ่งไม่หยุดไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ทองคำต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเอาจริงๆนะครับขึ้นแบบร้อนแรงขั้นสูงสุดแล้วดูเหมือนว่ามันจะลงยากซะเหลือเกินนะครับสำหรับตัวทองคำบางครั้งมีสัญญาณขายสักพักแป๊บหนึ่งเนี่ยกลับมาเป็นสัญญาณซื้ออีกนะครับเอายังไงดีสำหรับตัวทองคำทองคำเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหขึ้นมาร้อนแรงแต่ว่าในช่วงหลังๆนะครับถ้าเรามาดู time frame เล็กๆยกตัวอย่างเช่น time frame สองชั่วโมงเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าทองคำเนี่ยนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยสั้นๆที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มที่จะออกด้านข้างแล้วเคลื่อนไหวเป็น sideway นะครับโดยที่แนวรับด้านล่างเนี่ยอยู่บริเวณประมาณแถวๆนี้นะครับบริเวณประมาณสักเอ่อสองแปดแปดศูนย์นะครับสองพันแปดร้อยแปดสิบตรงนี้เป็นแนวรับของทองคำส่วนแนวต้านด้านบนจะอยู่ที่บริเวณประมาณสักสองเก้าสี่ศูนย์นะครับบริเวณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เนี่ยดูได้เลยนะครับว่าทองคำเนี่ยในช่วงหลายๆชั่วโมงหลายๆวันที่ผ่านมาดีกว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแบบนี้แล้วการที่ทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับมันกำลังจะเป็นสัญญาณว่ามันจะเอายังไงต่อเป็นการขึ้นมาแล้วก็มีการชะลอความร้อนแรงของ indicator คือแกว่งออกด้านข้างสักแป๊บหนึ่งทีนี้ต้องมาดูว่าทองคำเนี่ยจะทะลุแนวต้านสองเก้าสี่ศูนย์ได้ไหมถ้ารอบนี้ยังไม่ผ่านเนี่ยอาจจะเริ่มอันตรายนะเพราะ test มาแล้วสองรอบรอบที่หนึ่ง สองเก้าสี่ศูนย์ไม่ผ่านรอบที่สอง สองเก้าสี่ศูนย์ยังไม่ผ่านรอบนี้ทองคำดูจากแนวโน้มแล้วตอนนี้ทองมันทะลุ แนวต้านนะครับบริเวณประมาณสัก สองพันเก้าร้อย ขึ้นมาได้นะครับบริเวณนี้นะครับตรงนี้เลยแถวๆ สองพันเก้าร้อย แถวๆนั้นนะครับ สองพันเก้าร้อย นิดหน่อยนะครับ สองเก้าศูนย์สาม แล้วประมาณนี้มันผ่านขึ้นมาได้แล้วนะมันผ่านขึ้นมาได้แบบนี้ทองเนี่ยมีโอกาสขึ้น test บริเวณประมาณสัก สองเก้าสี่ศูนย์ อีกรอบหนึ่งแต่รอบนี้ถ้าไม่ผ่านขึ้นมานะครับถ้าไม่ผ่านขึ้นมาอาจจะต้องระมัดระวังแล้วว่าเฮ้ย test ถึงสามรอบไม่ผ่านอันนี้อาจจะเป็นสัญญาณที่ต้องระวังนิดนึงแล้วว่าถ้าเกิดมันผ่านเนี่ยมันน่าจะผ่านได้ในรอบนี้แต่ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านอาจจะต้องระมัดระวังแล้วถ้าเกิดเมื่อไรก็ตามนะครับทองคำเนี่ยมันหลุดบริเวณโลแถวๆเนี้ยนะครับบริเวณประมาณสักสองแปดแปดศูนย์แล้วกันนะครับหยุดหลุดบริเวณสองแปดแปดศูนย์ลงไปอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าให้ระมัดระวังว่าในระยะสั้นเนี่ยทองเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสปรับฐานลงมาก็ได้แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับแนวรับทองคำเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่บริเวณประมาณสักสองแปดห้าศูนย์แถวๆนั้นนะครับบริเวณประมาณสองแปดห้าศูนย์เนี่ยเป็นแนวปะทะแรกต้องดูว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าทองผ่านสองเก้าสี่ศูนย์ได้ทำ นิวไฮ ทำ all time high ได้ทองคำก็จะยังมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยความที่ว่ากราฟมันก็ดีมันก็ยังดูสวยอยู่นะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคงอยู่เหนือเจ็ดสิบนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังตัดขึ้นปากอ้าด้วยแล้วก็กราฟที่ระยะกลางๆหน่อยก็คือกราฟบูยิกนะครับหรือว่ากราฟรายสัปดาห์ตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังตัดขึ้น อาร์ เอส ไอ ยังคงลอยอยู่เหนือเจ็ดสิบเป็นสัญญาณที่ยังมีลุ้นครับ